สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับพบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับ โอเคครับก่อนเพื่อนๆจะไปดูคลิปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story เลยครับแล้วก็วันนี้ครับตัวเกม levistone ครับมีเนื้อหาใหม่ครับก็คือเกี่ยวกับการตกปลานะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโอเคครับจุดแรกครับก็เป็นกิจกรรมเทศกาลของอันนี้ครับ Lazy Monster ครับก็เป็น monster ที่ขี้เกียจครับประมาณนี้แปลประมาณนี้นะครับก็โดยกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่9นะครับถึงวันที่23นะครับก็ค่อนข้างนานครับ โดยกิจกรรมตรงนี้ก็คือเป็น dungeon ปกติคือเราเข้าไปแค่เข้าไปในด่านปุ๊บมันก็จะได้แล้วครับแค่นั้นเองครับ ส่วนตรงนี้ครับเป้าหมายรายวันก็คือทำลาย monster 50 ตัวก็คือธรรมดาแล้วก็ monster elite ในด่าน 3 ตัวครับแล้วก็ monster boss ตัวหนึ่งเท่านั้นครับก็จะได้ เกลือไฮบริดตัวนี้ครับแล้วก็ได้แหอีก 5 อันนะฮะโอเคก็สามารถทำได้ทุกวันครับส่วนกิจกรรมของกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกรอบตกปลานะค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ได้เงินอีก 500,000 ก็คือท้าทาย dungeon 6 วันนะครับแล้วก็ส่งไปหาของอีก 72 ชั่วโมงนะครับก็จะได้รับของประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ที่ติดเพิ่มขึ้นมากิจกรรมก็คือมีอัตราการตกปลาที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตรงนี้นะครับว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะโอเคครับพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บจริงๆพอตรงเนี้ยเราเข้าปุ๊บกิจกรรมมันก็จะเสร็จเลยครับ ตรงนี้ก็ใช้ตกปลาถ้าเพื่อนๆไม่มีเบ็ดก็จริงๆก็ใช้เบ็ดตกปลาถ้าไม่มีแหนะครับเนี่ยอันนี้มันจะมีอัตราเพิ่มขึ้นเห็นไหมมันก็จะได้เกลือหยาบได้ปลาพวกเนี้ย คือถ้าใครมีแหช่วงนี้ก็คือค่อนข้างสบายนะก็ดองมาไว้เยอะนะโอเคแล้วก็พยายามอย่างเงี้ยครับเนี่ยจับไปเนี่ยมันจะเอาเกลือพวกเนี้ยเนี่ยไอเกลือตัวนี้ครับมันจะไปแลก item นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้คือเน้นตกปลาอย่างเดียวครับไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าใครมีแหอวนก็กดรัวฮะเนี่ยมันก็จะมีทั้งหอยมีอะไรเงี้ย แล้วก็กดไปเลยรัวๆครับเพราะว่ามัน ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่เล่นมาสักพักหนึ่งน่าจะมีของเยอะเลยแหละโอเคพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลยนะฮะโอเคครับต่อไปครับก็จะเป็นตัวกิจกรรมนะครับว่าเราแลกตรงไหนครับนี่เราเดินจากกลางเมืองลงมาด้านล่างเลยนะฮะก็เดินมายาวๆครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับจะเห็นได้เลยครับว่าตอนนี้ตรงนี้มันมี ไอฮีโร่ SP ครับที่มายืนต่อแถวเพื่อซื้อปลานะฮะ ก็จะเป็นฮีโร่ที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวจะดูว่าตัวไหนยังไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็น season 1 season 2มาครับเนี่ยมีเพิ่งเวโนมีไรเดอร์เงี้ยอีกานะนี่ตัวนี้มาใหม่ไอตัวนี้ก็ตัวล่าสุดนะที่มาแล้วก็เป็นตัวธนูแล้วก็เป็นกาละนะฮะ ส่วนอีก3ตัวนี้น่าจะมาใหม่เร็วๆนี้นะครับก็มาเปิดเผยให้ดูนะครับประมาณนี้3ตัวนะฮะ ตัวใหม่ยังไม่มานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมเลยครับว่าแลกอะไรดีครับนี่ก็มาแลกตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอาวุธครับก็คืออาวุธปลาแซลมอนครับเนี่ยก็คือให้เราเอาเกลือนี่มาแลกแล้วก็แลก เป็นปลาน่าจะเป็นตกปลาตัวนี้ครับเนี่ย100 ตัวอะไรนะครับเนี่ยมันจะเป็นอาวุธเห็นไหมเนี่ยแล้วผมก็ไปตกปลามาเห็นปะเนี่ย ก็อันนี้น่าจะเป็นชุดต่างๆนะเนี่ยชุดชาวประมงอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเกลือพวกนี้มันก็คือเกลือไฮบริดอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะจากกิจกรรมใช่ไหมฮะโอเคกิจกรรมรายวันนะก็มี5วันครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธต่างๆนะที่ผมบอกนะ อันนี้เป็นชุดนะครับ แล้วก็ต่อไปที่หน้าแรกก็จะเป็นพวกนี้เหมือนเดิมครับ เป็นแท็บเล็ตแกะสลักนะครับ ก็คือเอาไว้ย้าย เลเวลการ์ดนะครับแล้วก็ดาวของการ์ดฮะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือย้ายสัตว์เลี้ยงนะฮะนี่แล้วก็แหอวนจะมาแลกก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญแรกๆที่น่าคุ้มก็จะเป็นพวกอัญมณีนะฮะนี่ แล้วก็พวกนี้อาหารจะแลกก็ได้หรือไม่ก็ได้ผมรู้สึกเฉยๆนะอาหารเนี่ยมันสามารถ craft ได้เยอะๆนะ จะเห็นได้ว่าเราจะหาเกลือไฮบริดได้จากไหนก็คือเนี่ยเราจะไปตกปลาจากพวกนี้ครับเนี่ย ปลาหมึกปลาไหลอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ยครบ50ตัวเขาจะแลกเกลือไฮบริดได้อันหนึ่งก็คือเนี่ยจะใช้นี่10อันก็คือต้องแลกก็ตีซะ500ตัวครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่มีแหก็คืออาจจะหนักหน่อยอาจจะต้องใช้มือตกค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าจะใช้นี่ก็ได้ครับใช้หินไอเนี่ย เกลือหยาบเนี่ยเกลือหยาบค่อนข้างตกออกง่ายนะครับ100อันก็ได้แล้วครับก็แล้วแต่คือมันได้อยู่เหมือนกันแล้วก็ที่เหลือก็แลกเงินครับจะแลกก็ได้หรือไม่ก็ได้ครับแล้วแต่ ส่วนตรงนี้จริงๆถามว่าคุ้มไหมก็เนี่ยไอ้พวกลายผลึกหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งว่าทำไมว่าเขาถึงใช้พวกนี้กันนะ ลายผลึกจริงๆมันตกยากนะหรือไอ้พวกเนี้ยไอ้ของแดงเนี่ยพวกนี้ตกยากหมดเลยปะการังลาวาก็อาจจะตกยากเพราะมันหาแบบยากนะเนี่ยปลาดุกอะไรพวกนี้สามารถหาแลกได้หมดเลยนะเนี่ย ก็คือใครยังไม่มีอะไรก็สามารถมาแลกทิ้งไว้ตรงนี้ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้ปลาพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะโอเคส่วนใหญ่ไอ้ตรงกิจกรรมตรงข้างบนตรงนี้ก็คือเอาไว้แลกอาวุธนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูจุดถัดไปเลยครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะโอเคครับเราเข้ามาอยู่ในบ้านของเราแล้วนะครับก็ อันนี้ครับก็จริงๆที่ปลาที่ผมบอกว่าที่ใช้สร้างอ่ะมันจะใช้สร้างอะไรส่วนใหญ่พวกนี้จะเห็นได้เลยว่ามันจะต้องใช้ปลาบางอย่างเห็นไหมเนี่ย ไอตัวเอเลี่ยนเนี่ย5ตัวนี้ก็หายากครับเนี่ยเราก็พยายามแลกไว้ก็ได้เห็นไหมเนี่ยลายผลึกพวกเนี้ยคือจริงๆเพื่อนๆเอามาแลกพวกเนี้ยมันก็จะง่ายต่อการตกหาเพราะปกติเวลาเราจะหาไอ้พวกเนี้ยมันจะค่อนข้างหานานแล้วกว่าจะได้แต่ละตัวมันค่อนข้างนานครับ คือถ้าแลกเอาเกลือมาแลกก็คุ้มครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเอาปลาพวกนั้นมาใช้ในการทำงานนะครับเนี่ย ไอ้พวกที่มาใหม่ก็คือจะเป็นพวกคริสตัลที่เอาไว้ฟาร์มอากาศ6หรือว่าบอสหลักๆนะก็จะมาพวกนี้นะฮะโอเคครับจุดต่อไปเรามาดูจุดของขวัญนะครับก็ของขวัญเนี่ยมันจะมีต่างๆเราจะสามารถจะแลกตรงนี้ก็ได้ครับจริงๆผมว่าแนะนำว่ามันไม่ค่อยคุ้มครับ คือใช้แหมันก็ได้แหละแต่ว่าเราจะตกปลาเองก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีแหนะก็ตกเอาก็ได้ครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ ส่วนอันนี้อันที่2ก็จะเป็นแหเหมือนกันครับแล้วก็มีโอกาสได้ปลาแซลมอนอันนี้ก็คือเป็นอาวุธเลยนะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเห็นไหมมันลดความเสียหาย 6% เนี่ยน่าจะเป็นที่อาวุธเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นอันนี้อันที่2นะครับก็จะเป็นปลาหมึกเป็นธนูปลาหมึกครับถ้ามีงบก็จะเติมเอาเลยก็ได้หรือว่าจะแลกเอาก็ได้ครับเนี่ย มันก็ประมาณ6เหรียญนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเวทครับเนี่ยเป็นปลาไหลสวนนะโอเค fishing net อันนี้ก็น่าจะเป็นแหครับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากผมว่าอันละ35 บาทมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกจริงๆตกเองก็ได้ครับเพราะว่ามันตกเรื่อยๆครับมันไม่ตกยากขนาดนั้นฮะนี่โอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นแหเหมือนกันฮะ120 อันก็ถ้ามีงบก็จะจัดก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินก็อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคครับโอเคครับก่อนจากไปเราก็มาเปิดการ์ดกันสักหน่อยครับนี่ก็เหลืออีก3ทีครับ2ทีเดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้อะไรไหมกดไปที่เผลอน่ะ เฮ้ยมาเลยมาเลยก็พอเลยครับ เฮ้ยการ์ดอะไรวะเนี่ย อ๋อการ์ดอะไรวะไอ้ห่านึกว่าอะไร โอเค เราได้การ์ดทองนะครับโอเคครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story ครับหรือว่ารายการลุงหมีพาเล่นครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากสมัครเป็นสมาชิกก็เพียงละเดือน35 บาทนะครับก็สามารถเป็นสมาชิกช่องลุงหมีได้แล้วก็ จะได้ชื่อสีเขียวในวัน ศุกร์ครับวันที่เราไลฟ์นะฮะโอเคเนื้อหาวันนี้ก็มีเท่านี้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับโอเคแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ